Darkwave. Break it down.
Microphone muted.
เอ้ยมันลงโบสถ์เหรอ
Microphone activated.
อ๋อรถ
ความสุดนะ ปาล์มทีมจีนมีผู้หญิงอยู่ในทีมแล้วโหดโหดว่าคนนั้นนะพี่
โอ้อยู่พี่ส่องมาละ
ใช่เหรอ ทำไมต้องทำหลังคาเพราะยังกี่เอฟปีนยากเลยวะพี่ปาล์ม
Nerf AA
พี่ส่อง
เออต้อง nerf AA แล้วแหละ
ใช่ ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เนี่ยเป็นง่ายเกิน
ตามเท่าไหร่ครับพี่
เลยนะ
เมื่อก่อนอะปีนง่ายเกินจริง
อายุเท่าไหร่ครับพี่
7ครับ
17
30แล้วมาโกหกคนดูดิ
30 ก็เหี้ยละ
27เหลือเชื่อ พี่ปาล์มทำอะไรตรงนี้ปีนได้ด้วยเหรอ
ได้
ทำไงไหนพี่ลองดิ เจ๊ทำไงอ่ะ
เอาว่ะ เอาว่ะเทคนิคใหม่ว่ะ พี่มาขออีกรอบดิพี่ขออีกรอบนึง
เดี๋ยวไอ้ปื้มมันจะทำได้อะ ทำอะไร
<laughs>
<laughs>
ไม่อยากเห็นนะพี่ขอดูหน่อย
ได้
พี่ทำไงวะ
เอาแบบนี้
อะไรอยู่คนลำตกได้ไงเดี๋ยว
ไม่คุณตกจากหลังคาคุณยังไม่ลงระเบียงเลย
ผมลองดิ ต้องทำไงวะพี่มีเทคนิคปะ
มีนิดนึง
คือบอกไม่ได้เลย หมกเทคนิคแล้ว
นั่นแน่
ปาบอกมาดิปา บอกดิว่าผมจะได้ปีนช่ำ
ไอ้เหี้ยมึง stream อยู่บอกเขาก็รู้กันดี
โอเคโอเค
เดี๋ยวบอกหลังไมค์
โอเคโอเคโอเคคือหมกเทคนิคอะแต่ผมไปหาใน
โอ้
YouTube ก็ได้
เอา
ก็ว่าแล้วทำไมชนะเมืองบ่อยจัง
ปาล์มจำไว้นะครับ <laughs> ว่าอะไรไปชนะเมือง
วันนี้เวลาพี่จะขึ้นหลังคาไฟกันพี่ก็ไฟกันแป๊บเดียวเลยพี่ขึ้นแป๊บเดียวเลย
ใช่
เออ
มอไซค์อ่ะใช่ปะ
หน้าผมเปล่าวะ
ใช่แถวมึงอ่ะเพิ่ม
อ๋อ
Microphone active.
เออเหมือนเสียงข้าง หน้าผมเลยเมื่อกี้
Microphone muted.
พรุ่งนี้มา stream บ่ายๆ
ดับเครื่องปะ
ดับเครื่องเปล่าวะเออ
แบบเฟี้ยวๆดีกว่า กดสัก
ไม่แอบอยู่แถวนี้แหละพี่
7 ชั่วโมงไหมพวกเนี้ยพวกนี้กด7
นี่เสียงมอเตอร์ไซค์เหรอ
ชั่วโมงดีป่ะ 7 ชั่วโมง
ใช่มอไซค์ปะพี่ได้ยินเสียงมอไซค์
ว่าไง
เฮ้ยหน้าพี่
สัก 7 ชั่วโมง
ขับลายริมน้ำ
โอเคโอเค ถนน เจ็บแล้ว เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
พี่ยิงยางไปแล้วพี่ยิงยางไปแล้ว
รถจิ๊บแม่หรอวะรถจิ๊บเจ็บมากสีทองอ่ะ
ข้างหน้าไปเขา
เขาเราตามดิรถจิ๊บตามรถจิ๊บที่เจ็บมากเว้ยหัวตัวไปแล้วไม่ตายไปเร็ว แต่ข้างหลังลูกกันดีกว่า มันไปไกลยังอ่ะรถจิ๊บอ่ะ
แต่ผ่านข้างหน้าไปเลยเพิ่ม
กูเจอ
มันกูหมดแล้วเนี่ยเย้ย
มาอยู่บ้าน ตามดิคุณกูตามดิเดี๋ยวจะดักที่หลัง
ไม่ทันแล้วมั้งเอาตีหลังดีกว่า
เออที่หลังก็ได้มาพี่มาผมกลับพี่ใหม่
มาแล้วมาแล้ว
ถนนนะกู อยู่ไหนคุณ
มันจะห้าวเลยนะจอร์จ
มันหนีขึ้นไปข้างบนเนี่ยเอามาหน่อยน้อง
เออไม่ได้นะพี่นะ
พี่มา
อะไรของพี่บีนเขาวะ
อะไร อะไร ผมไปช่วยคุณบีก่อนเอาแก้แค้นให้คุณบีพี่ปาล์มอยู่ไหนพี่
เออช่วยบีก่อนช่วยบีก่อน
เฮ้ย มันรุ่นใครอ่ะ ข้างบนเขาแอปเปิลเทียบเลย
ไหนวะไอ้บี
พี่ข้างในสวัสดีครับ
เราอยู่ไหนคุณบี
น่าจะหลัง คุณไม่ adventure ดีวะ
คุณบีแม่งสุดยอดว่ะโอเกม
คือแม่งกูเนียนมากูเนียนกูนั่งเนียนอยู่อะแม่งขับมาข้ามหัวแม่งขับมาตรงข้างหน้ากูเลยสัส
ตรงไหนอีกวะภู
ไอ้มันตายแล้วไอ้มันตายแล้วเฮีย
ตูนนะว่าเห็นคนไทยบินได้
ไอ้มันใจแล้วมีอีกตี้หนึ่งบนเขาเนี่ยเราต้องรอมันอะแต่มันก็ขับมา
เอาไม่เปิ้ล
อะไรวะ
ทางเราพี่
เมื่อกี้ขับมาหากู ชนกู
จนแล้วเข้าบ้าน ถนนที่บ้านถนน
เจ็บมากนะเว้ย เมื่อกี้เจ็บจริง
เจ็บเจ็บเจ็บโดนไปนัดหนึ่งเอาไม่ยิงโดนจริงโดนยิงโดนจริง
เดี๋ยวมี โอเคผมตามอยู่
ยิงโดนจริง มันไม่ได้ดิ
ไอ้ปาล์มเทียตามผมมาพี่ปาล์ม
เอาปะ
กูได้ยินเสียงรถจิ๊บมันจอดเลยป่าวะเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้เฮ้ยเจ็บแล้ว
เฮ้ยพี่ทำให้เพิ่มพี่ทำให้
รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
เชี่ยนี่ตานี้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตามดาเทียแดงพี่ปาล์ม
ได้ รถทำไมมันแรงกว่ากูวะ
มันดาเทียพี่
มันแรงกว่ากูไอ้ปื้ม
ไม่โดด
โอ้โห
แต่พี่เอาพี่
เหรอเศร้า
แม่งขายไก่มาเลย
มันไม่รอดมันไม่รอด
สวัสดีครับน้องเจ
รถไปเลย โอ้ยโอ้ย
ไอ้ภูได้บ้านเหลืองกูภูมาช่วยหน่อยดิ
รถขับมาอีกแล้วอันนึง
โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
ปาล์มตามมาได้พี่ไม่ได้ปล่อยนะเว้ย
ทำไมกูไม่อยู่วะ
ไม่ได้ตามผมมาพี่ปาล์มกลับมา
ให้มันกลับบ้านครับผม
ปึ๊บ
กูไปช่วยกูไปช่วย
โอ้โหมันรถพี่มันไปไม่ทันเว้ย มันพี่โง่
กูบ้านเหลืองกูขับออกไอ้เฮ้ยไปคนละทาง
นากูรถจิ๊บตัดผ่านตัดผ่าน
โอเค
รถจิ๊บตัดผ่านตัดผ่านเส้นนี้เลยเส้นนี้เลย
โอเค
ครับมา
สองคันสองคัน
มี buggy รถจี๊ปเอาคันไหนดีวะเอาจี๊ปเอา ไม่น็อกสักตัว
เอา เลยไม่โดนเลย
buggy ยังแตก buggy ยังแตกเพื่อนข้างหลัง
มันยากเว้ยหลังบักกี้เอารถใหญ่ให้กูดิ
ตรงม้า buggy ไอ้บัว buggy
ไอ้เนี่ย
ตรงไหนบังหนึ่งเหรอ
มันอยู่ไหน
มันยังแตกแล้วมา mark หนึ่งอะหายไปไหนวะไปบ้านเหลือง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  ตาม
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันจอดเปล่ามันจอดเปล่า
มันยังแตกแล้วมันยังแตกมันยังแตก
เฮ้ย
อยู่บ้านแดง
ไม่เค
ตายกู ตายกู
ตาม
เหย็ดแม่เอ้ยได้ยินแต่เสียงเพื่อนแต่ไม่ได้ยินเสียงรถเลยสัตว์
พี่เหมือนกันว่ะ
ตายตาย
กูก็สุดเหลือ9 นัดว่ะ มันได้ล่อเราไปหาเพื่อนวะเนี่ยข้างหน้าผมน่ะ ตามนี้
แม่งขับต่อเลยสัตว์
ไอ้เพื่อนมันอยู่บ้านนะเว้ยเพื่อนมันอยู่บ้าน2 ตัวรอรับอยู่เหนือเต็มเลย
เฮ้ยวิ่งแตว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 ตัวหนึ่งขึ้นไปแล้ว เจ็บมากตัวหนึ่ง
เจอกางเกงแดงป่ะเกงแดงป่ะพี่
มองไม่ทัน พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
ไม่ใช่กางเกงแดงไม่ใช่กางเกงแดงกางเกงแดงเจ็บ
พี่ปั๊มยา
วิ่งกลับบ้านตัวหนึ่งวิ่งกลับบ้านตัวหนึ่ง กางเกงแดงวิ่งในสโมกขึ้นไป
ในวอลพี่ระวัง ขวาพี่ปาล์ม หน้าผมพี่
หัวแตก
มาดิ
ตอนหน้าเราพี่ปาล์ม
มาละขึ้นมาแล้ว
นายโค้ด
น้อง
ปั่นจังวะ
มีคนจอดเลยปื้มอยู่นั่งอยู่ยองๆอยู่เลยยองๆอยู่เลยแม่งเคาะไกลได้อะมั้งไอ้เหี้ย
สามคนจะตายแล้วพี่
เห็นปะ สามคนเหรอ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยบอกกัน
มันบวกกันพี่ปาล์มขึ้นรถเร็ว
เฮ้ยโอ้โหรถเป็ดไป
ปาล์มเร็ว ไปจอดห้องพี่ยิงฟรีพี่ปาล์ม
ยิงหัวแตกไปตัวหนึ่งยิงหัวแตกไปตัวหนึ่ง
ให้พี่ จอดเหรอ
เออพี่จอดยิงเลยเดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวไป
เฮ้ย ได้
แต่พี่สโมกด้วยนะระวังโดนที่อื่นเขา
จะน็อกตัวหนึ่งจะน็อกตัวหนึ่ง
ตัวรถเจ็บอ่ะภูเดี๋ยว ไหนวะภูไม่เห็นเลย
อยู่ในร่องเพิ่มมาร์คสาม
ไปหมดแล้วปื้ม
สองตัวมันถอยหมดแล้วเว้ยมันล่นหมดแล้วเราได้โซน
หมดแล้วป่ะ พี่ขับไปเติมป่ะให้พี่ขับไปเติมป่ะ
เอาเดี๋ยว
เนี่ยมันอยู่มาร์คสามเว้ย
เออมันโดนตีไว้ภู ตีกันอยู่ภู
มาดิเปิดเพิ่ม
โอ้โดนกดว่ะเฮ้ยบ้านกดกูว่างั้นกูยิงมันตายในหลุมมีสองตัวหน้ามึงเลยภูระวัง
เพิ่มพร้อมเปล่า
ไม่พร้อมกูวิ่งอยู่
น้องหนึ่งน้อง
สวยเมกตี้หนึ่งภูตรงอุโมงค์
มาละ เออ
เนี่ยหน้าพี่ปาล์มอ่ะล่าสุดอ่ะแถวๆมั้งหนึ่งมั้งน่าจะมี หลังแม่งกดกูทำพี่ไม่เฟียวตอนเนี้ย
พี่ปามีแคร์ฟู
อาจจะเดินมาหน้าผมมั้งล่าสุด
มันกดหลังเหมือนกันวะ
ที่ว่าตาไม่ค่อย โอ้หน้ากู
เน็ตเคขนาดตาไม่ค่อยดีนะเนี่ย
เอาเป็น
เจ็บมากเพิ่ม
เจ็บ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 
นอกรอบ หมดดอกคนรอบหนึ่งครับ
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ เนี่ยหน้า
ไหนพี่ปาล์มอยู่ไหน
ใต้มึงเลยใต้มึงเลย สวย
ลัมเบอร์ดี้ ไอ้มีคนมากูข้างหน้ากู
เล่นแทนฮะ
ไหนฮะกดชิปแล้วยิงไม่โดนน่าเบื่อ
แล้วจะกดทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่รู้มันติดอ่ะผมกูไม่ชอบเลยแต่มันเป็นเองอ่ะ
อย่าไปกดดิ
พี่กะ
ไม่ต้องไปหากดหรอก
กูไม่อยากกดแต่มือกูมันไปเองมึงเข้าใจว่านิ้วนางมันไปเองวะตอนยิงอ่ะบอกกันยับเลยวะ
ไม่บอกกันหนักจริงบ้านเดย์อะ
เฮ้ยมีคนสโมกมาขึ้นมาหาเรา
ตรงไหนพี่ปาล์ม
หน้าพี่ปาล์ม
ไอ้ ตรงหน้าพี่เลย mark สี่ mark สี่
อยู่ในห้องน้ำปะ
อุ้ย
โอ้เพื่อนมันค้ำวะพี่ เพื่อนมันค้ำไปตัวหนึ่งตรงเนี้ย มาคนเดียวพี่
โอ้ยสองตัวสองตัวปล่อยพี่เลยแม่งเอ้ย ตัวท้าย
ปล่อยอะไรวะเนี่ยเอ็ดแม่
สองตัวสองตัวพี่เห็นสองตัวนะ ไม่รู้มีเยอะ
ไม่หนักหนาวไว้สัตว์
แล้วสามตัวเลยกู
โอ้ไม่น็อกสักตัว
เอ็ดแม่เจ็บทุกตัวไอ้เหี้ย ไอ้หลมต่ำเพิ่ม
เราก็
ไปเพิ่ม เอาอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งเพิ่ม
ใกล้ตัวหนึ่งแล้วก็ไกลตัวหนึ่งผู้ที่เหลือในหลุมเนี้ย
ชิวได้นะไปเพิ่ม
ลงไฟ
หลังก็กดจะ
พี่ไก่ตัวหนึ่งแล้วหลังเนี้ยมาร์คสี่แล้ว
ครับ
ไอ้เดี๋ยวตัวไกลตัวเดียวภูตัวนี้กูได้แล้วเดี๋ยวตัวไกลตัวเดียว
วอย เย้
เหลือตัวไกลเหลือตัวไกล
หน้ากดล่าสุดเอ้ามีที่หนึ่งมาอีกไอ้เหี้ย ที่หนึ่งมาภูที่หนึ่งมาที่หนึ่งมาเก่าเก่าความยากก่อน
ไปตายแล้วเพิ่ม
ครับพี่
มันโดนกดมันโดนกด
มันกด มันชิดปื้มมันชิดปื้มปู
ครับ
ได้ยินแล้วพี่ผมเล่นได้
พี่มาน้อง
ซ้ายภูวิ่งไปซ้ายวิ่งไปซ้าย
ในหลุมตัวหนึ่งหลุมที่พี่ตายตัวหนึ่งหลุมที่พี่ตายตัวหนึ่งมาร์คสี่
ครับ
ชุดแดงนะถ้าเห็นอีกตัวไม่ใช่
มันปาแฟดมาปาแฟดมา
ตัวเดียว
วิ่งไปตรงสี่เลย
สองตัวไอ้ปื้มตรงนี้ตรงกราฟพี่
ห้องไหนเพิ่ม
กูหาอยู่
โอ้ย
ผม สอง เจ็บแล้วเจ็บตัวหนึ่งก็ได้เหลือหนึ่งตัวหนึ่ง ส่วนแบบนี้กูยอมก็ได้
สองก็บอกเลย
หน้ารถจิ๊บตัวหนึ่งผม
วอลแม่งไม่ได้หรอ
สามตัวเลยวะ คุณไฟไม่น่ารถจิ๊บไปนะตรงนั้นคันนั้นแหละชุบ ไฟไม่น่ารถจิ๊บอะถึงเดินเลยต้องเลยไปนิดนึงอะ น่าจะโดนอยู่ถ้าลูกเนี่ย มีสิทธิ์โดนสูง
โอ้ ผมอุตส่าห์ยิงน็อกหนึ่งแล้ว
ไม่โดน โอ้ตัดให้ไม่ได้โทษเลยวะเฮ้ยมันสวนผมเวอร์จัด โอ้โห
โอ้โหเอ็ดแม่
ดูดิ